สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังที่ฟังจากทางสถานีวิทยุจุฬาและท่านผู้ชมที่ชมจากทาง Facebook และ YouTube Chula Radio Plus ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรอบตัวเราค่ะ รายการนี้สนับสนุนโดย ศูนย์บริการวิชาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และมีท่านอาจารย์ทวีวงศ์ศรีบุรี และดิฉันสุชนา ชวนิชย์เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ค่ะแน่นอนจะเห็นได้ว่าช่วงนี้นะคะช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย สังคมของเราเนี่ยก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้น มีการใช้หุ่นยนต์เทคโนโลยีดิจิทัลต่างๆเนี่ยเพิ่มมากขึ้น วันนี้เราก็จะมาคุยกันว่าเอ๊ะในการเปลี่ยนแปลงเนี่ยค่ะทางด้านดิจิทัลเนี่ยนะคะ เอ่อ เข้ามาเนี่ยแน่นอนมันมีประโยชน์กับเราในหลายด้าน แต่มันก็ ย่อมจะมีผลกระทบโดยเฉพาะผลกระทบกับมนุษย์เรานะคะที่เกี่ยวกับในเรื่องของแรงงานอะไรต่างๆด้วย วันนี้เราก็จะมาคุยกันนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์รัตติยา ภูละออท่านอาจารย์ตอนนี้เป็นรองคณบดีวิทยาลัยประชากรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ตอนนี้จริงๆเนี่ยเราก็หลีกเลี่ยงพวกดิจิทัลไม่ได้เลยนะคะณปัจจุบันเนี่ยอาจารย์คิดว่าเมื่อเปรียบเทียบกับในอดีตเนี่ย ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์คะ
ค่ะ ในช่วงนี้เองนะคะ เราจะเห็นได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์แพลตฟอร์ม หรือว่าทางด้านของแอปพลิเคชันต่างๆที่เข้ามามีบทบาทในชีวิตของเรา
ค่ะ
เกือบทั้งนั้นเลยนะคะ
อืม อืม
แต่เราเราก็จะเห็นความพลิกผันเนี่ยแล้วก็การใช้มากขึ้นในช่วงที่เกิดโควิด สิบ
ใช่
เก้า
แหมโดยเฉพาะสั่งอาหารตุ๊ดๆๆรวมกันใหญ่เสียเงินกันเยอะ
ใช่สั่งอาหารค่ะ
<laughs> นะคะ
ใช่ค่ะ หรือแม้แต่แอปพลิเคชันที่ทางภาครัฐเองเนี่ยกำหนดให้ใช้เองนะคะ
อ่า
ก็เหมือนเป็นบังคับกลายๆว่าทุกคนจะต้องได้เรียนรู้
ใช่ ค่ะ
จากตรงนี้เองมันเลยทำให้เกิดจากความเปลี่ยนแปลงทางด้านความต้องการ แล้วก็มีผลต่อเนื่องไปจนกระทั่งถึงตลาดแรงงานด้วยค่ะ
ค่ะซึ่งจริงๆสำหรับเปิ้ลเองก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะคะอย่างถ้าเมื่อกี้อาจารย์บอกช่วงหมอพร้อมแล้วโอ้จะจองคิววัคซีนได้เมื่อไหร่อะไรต่างๆแต่แน่นอนหลายๆครั้งเนี่ยเปิ้ลเชื่อเหลือเกินว่าท่านผู้ฟังท่านผู้ชม เอ่อก็คงคิดเหมือนเปิ้ลเหมือนกันว่าเอ๊ะ จริงๆมันสะดวก แต่ มันก็อาจจะมีผลกระทบโดยเฉพาะผลกระทบกับ พวกเราเราที่เราใช้แรงงานแล้วเดี๋ยวนี้เราต้องยอมรับมีหุ่นยนต์มีดิจิทัลพวกนี้เข้ามาทดแทน อาจารย์คิดว่ามันมันเริ่มมีผลกระทบหรือยังคะในณปัจจุบันในประเทศไทย
เห็นชัดเจนเลยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยผลกระทบแตกต่างกันในกลุ่มที่เป็นกลุ่มทักษะสูงกับกลุ่มทักษะไม่สูง
ค่ะ
นะคะ
อื
กลุ่มทักษะสูงเองจะได้ประโยชน์ในแง่ที่ว่าเขามีทักษะที่สามารถตามทันเทคโนโลยีต่างๆได้นะคะ
อืม
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยกลุ่มนี้ก็มีน้อยเนาะเทียบกับกลุ่มที่ทักษะที่ไม่สูงกลุ่มนี้เองเนี่ยได้รับผลกระทบมากเลยเพราะว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มที่ถูกทดแทนได้ด้วยเครื่องมือเครื่องจักรเครื่องยนต์หรือ
อืม ค่ะ
เอ ไอ ต่างๆนะคะซึ่งผลกระทบตรงนี้เป็นวงกว้างมากและจำนวนค่อนข้างเยอะค่ะ
อืม อืม
กลุ่มที่ได้รับผลกระทบมากๆจะเป็นกลุ่มเปราะบางเช่นกลุ่มที่การศึกษาไม่สูงนักนะคะกลุ่มที่เป็นผู้หญิงนะคะหรือแม้แต่กลุ่มที่มีภาวะพิการเป็นต้นค่ะ
อืม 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 ทำไมอาจารย์ถึงบอกว่ากลุ่มผู้หญิงอะคะ
ค่ะเพราะว่าจากการศึกษานะคะมีการประมาณการว่ากลุ่มผู้หญิงเนี่ยทำงานอยู่ในภาคอุตสาหกรรมที่เป็นอุตสาหกรรมเบาจำนวนมาก
อ่าก็คือในโรงงานนั่นเองใช่ไหม่คะค่ะ
ใช แล้วพอมันเป็นอุตสาหกรรมลักษณะแบบนี้มันสามารถถูกทดแทนได้ด้วยเครื่องจักรเครื่องยนต์ได้โดยง่ายในระยะเวลาที่ไม่นานไม่มีเวลาให้เตรียมใจอะค่ะ
อืม ค่ะ อ่า
ยังไม่ทันได้ปรับตัวเลยเลยแล้วก็จะต้องไม่มีงานทำไปแล้ว
อืม
แล้วอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือ ในส่วนของการรับรู้ความทักษะที่จำเป็นต้องใช้อย่างเงี้ยนะคะ
อืมค่ะ
มันก็เรียกว่ายัง พอหลุดออกไปจากภาคการการทำงานปัจจุบันแล้วเนี่ยยังไม่ทันคิดเลยว่าเออจะไปหางานทำที่ไหนหรือยังไงเนี่ยมันก็เลยทำให้อาจจะมีผลกระทบต่อเรื่องของรายได้ด้วยแล้วก็ด้านอื่นๆด้วยแต่ในมุมผู้ประกอบการเองอันนี้ต้องพูดไปพร้อมกันนะคะผู้ประกอบการเองก็
อืม
เรียกว่ามีทางเลือกมากขึ้นเพราะว่าอุปกรณ์ทางด้านเทคโนโลยีดิจิทัลต่างๆเครื่องจักรเครื่องยนต์ต่างๆตอนนี้ราคาก็ลดตัวลง
อืม ค่ะ
ค่ะแต่ว่าซึ่งมันในภาพรวมอาจจะทำให้ผลิตภาพเราลดลงเอ้ยขอโทษทำให้ผลิตภาพเราเพิ่มสูงขึ้นนะคะ
อืม
แต่ว่าอีกมุมนึงเองเนี่ยสิ่งที่เราเป็นกังวลเลยก็คือกลุ่มคนที่ตามไม่ทันเนี่ยแหละค่ะว่า
อืม
เขาจะได้รับผลกระทบ มากมายแค่ไหนยังไงเราพูดถึงแค่ตัวบุคคลเลยยังไม่พูดถึงครัวเรือนที่เขาเกี่ยวข้องด้วยนะคะเพราะงั้นจำนวนที่ได้รับผลกระทบตรงนี้ค่อนข้างเยอะค่ะ
อืม ค่ะเมื่อกี้อาจารย์นิดหนึ่งอาจารย์พูดถึงในเรื่องของผลกระทบกับพี่ๆน้องๆที่ทำโรงงานในอุตสาหกรรมเบาอุตสาหกรรมเบาของอาจารย์หมายถึงตัวอย่างเช่นยังไงคะอย่างเช่นพวกเอ่อเอ่อที่เขาไปทำเกี่ยวกับพวกแพคเกจจิ้งหรืออะไรแล้วก็อยากให้อาจารย์พูดถึงอุตสาหกรรมเบามันก็มีหนักด้วยนะคะหนักอย่างเช่นอะไรคะ
ใช่ใช่มีหนักด้วยค่ะอุตสาหกรรมเบานี่อย่างเช่น เสื้อผ้าผลิตเสื้อผ้านะคะ
อ่าค่ะอ๋อที่มันเบาๆนะคะที่นั่นอุตสาหกรรมเบา
ใช่ใช่ค่ะใช่หรือว่าอาจจะเป็น เรื่องของการรับเขาเรียกอะไรในภาคการภาคอาหารภาคการแปรรูปต่างๆแพคเกจจิ้งก็เป็นไปได้ค่ะก็จะมีส่วนผลิตกล่องอะไรพวกนี้ด้วยแต่ว่าพวกนี้เองอ่ะโดยพื้นฐานก็อาจจะไม่ได้ใช้คนเยอะอยู่แล้ว
แพคเกจจิ้งอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะอืม ค่ะ ค่ะอืม
ส่วนอุตสาหกรรมที่ผู้หญิงได้รับความนิยมมากๆนะคะก็คือในกรณีที่ต้องใช้ความอดทนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะต้องอยากจะเห็นว่าผู้หญิงอ่ะเขาสามารถที่จะทำงานได้ใน sector นั้นได้มากกว่า ขณะที่อุตสาหกรรมหนักเนี่ยโดยธรรมชาติอยู่แล้วมันใช้เครื่องจักรเครื่องยนต์จำนวนหนึ่งอยู่แล้ว
อ่า
เพราะฉะนั้นแล้วก็สัดส่วนของการจ้างอ่ะส่วนใหญ่จะไปทางด้านผู้ชายมากกว่า
โอเคค่ะ
ค่ะ ก็ก็ทำให้ในเชิงจำนวนค่ะผู้หญิงได้รับผลกระทบเยอะ
ค่ะอ๋อใช่ใช่เพราะว่าอุตสาหกรรมหนักใช่เมื่อกี้ที่อาจารย์พูดถึงก็คือว่ามันก็ใช้เครื่องจักรกลอยู่แล้วแต่แน่นอนในคนในการที่จะไปบังคับอะไรมันก็ยังต้องมีอยู่ใช่ไหมคะมันไม่ใช่หมายสามารถมาทดแทนเลยจากการที่เราต้องหยิบมือใช่ไหมเอาหยิบไข่ใส่กล่องอะไรเงี้ยตอนนี้ก็เป็นมันเปรียบเทียบเนาะมีมีหุ่นยนต์มาหยิบให้แทนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> ประมาณนั้นนะคะ
ค่ะ
อันนี้อาจารย์คะเอ่อเมื่อกี้อาจารย์ได้ได้พูดถึงในเรื่องของกลุ่มคนที่จะตามเทคโนโลยีไม่ทัน เอ่อ ตอนอาจารย์ได้มีโอกาสศึกษาไหมคะว่ากลุ่มคนนี้จะเป็นกลุ่มในวัยไหนวัยสูงอายุวัยขนาดกลางหรือวัยต้นๆ
อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะเพราะว่าเราเห็นในส่วนของกลุ่มประชากรที่ได้รับผลกระทบแน่ๆอยู่แล้วนะคะคือกลุ่มที่ตามเทคโนโลยีไม่ทัน
อืม
ซึ่งกลุ่มนี้โดยพื้นฐานจะเป็นกลุ่มที่ รายได้ไม่สูงมากการศึกษาไม่สูงมากและส่วนใหญ่กลุ่มนี้ก็เลยกลายเป็นกลุ่มที่อยู่ช่วงอายุ
อืม
สี่สิบห้า ห้าสิบ เป็นต้นไป
อืม
ค่ะที่จะได้รับผลกระทบแรงๆหรือว่าให้ถูกเรียกว่าให้หลุดออกมาจากการทำงานในระบบก่อนเลยค่ะ
ค่ะ
ส่วนในการทำงานนอกระบบเองเนี่ยก็ได้รับผลกระทบในแง่ที่ว่าเขาก็ต้องตามไม่ทันเนาะเดี๋ยวนี้แพลตฟอร์มขายของอะไรพวกนี้เข้ามาเยอะมากไวมากเขาต้องสามารถที่จะพัฒนา
อืมอืมค่ะ
ตัวเองให้ทันตามดิจิทัลอันนั้นให้ได้แต่ว่าก็ไม่ได้มีจำนวนมากเพียงพอค่ะที่จะไปชดเชยรายได้ที่ขาดไปจากการตามไม่ทันส่วนใหญ่คนที่ตามทันเนี่ยจะมาจากลูกหลานหรือว่าคนในชุมชนช่วย support ด้วยค่ะ
อืมค่ะแล้วจริงๆอาจารย์คะอย่างเอ่อกลุ่มที่ตามไม่ทันเนี่ยเทคโนโลยีตามเทคโนโลยีไม่ทันณปัจจุบันในประเทศไทยจริงๆหรือภาครัฐอย่างเงี้ยได้มีการส่งเสริมอะไรบ้างไหมคะในการที่จะช่วยให้คนกลุ่มนั้นเนี่ยสามารถที่จะตามทันเทคโนโลยีที่อย่างยกตัวอย่างอย่างเงี้ยค่ะที่รัฐบาลบอกโอ้ยให้เข้าแอปพลิเคชันนะเอ่อไทยเที่ยวไทยอะไรต่างๆเนี่ยที่จะไปลดนู่นลดนี่ลดนี่แล้วนั่นเขามีการที่จะช่วยส่งเสริมบ้างไหมคะ เอ่อในการที่จะทำให้คนเนี่ยหันมาตามเทคโนโลยีทันมากขึ้นนะคะ
ค่ะก็มีจริงๆภาครัฐเองก็มีภารกิจในการส่งเสริมศักยภาพของ
อืม
คนไทยแล้วก็คนที่อยู่ในประเทศไทยด้วยนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ทางภาครัฐเองก็มีทั้งคอร์สอบรมมีการสนับสนุนหลายๆอย่างรวมถึงที่เราอาจจะเห็นบทที่คำที่เป็น buzzword มากๆเลยก็คือในเรื่องของการพัฒนาทักษะ reskill upskill new skills นะคะ
อืม
แต่ว่าในทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยปัญหาอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการ ตามให้ทันเทคโนโลยีที่มันวิ่งเร็วจริงๆนะคะอย่างทุกวันนี้ท่านอาจจะเห็น
อื ม
ChatGPT เนี่ยเปลี่ยนเวอร์ชัน่ไปเรื่อยๆเลยนะคะนี้หรือว่าแม้แต่
ใช
เอ ไอ ก็มีเครื่องมือใหม่ๆเข้ามาเร็วมากนะคะ
อืม
หรือแม้แต่ในระดับโรงงานเนี่ยนะคะ เอ่อเรื่องของการเปลี่ยนเครื่องเครื่องจักรเครื่องยนต์เนี่ยที่มีเวอร์ชันใหม่ๆซอฟต์แวร์ใหม่ๆมันก็เข้ามาเร็วมาก
อืม อืม
เพราะงั้นทำทำให้ในส่วนของภาครัฐเองเนี่ยอาจจะ มีการสนับสนุนได้ในระดับหนึ่ง
อืม
แต่ว่าคนที่น่าจะเป็น key actor ส่วนหนึ่งด้วยก็คือภาคเอกชน แล้วก็ภาคผู้ที่ต้องการแรงงานหรือว่าทักษะเฉพาะทางเพื่อที่จะเสริมให้กับกลุ่มนี้ได้เข้าถึงได้ง่ายขึ้น แล้วก็ตอบโจทย์ในการทำงานจริงๆนะคะ
อืมแล้วในในภาคเอกชนเขาสามารถทำยังไงได้บ้างคะอาจารย์ยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะก็อันหนึ่งที่ภาคเอกชนจะเห็นภาพเลยก็คือเทคโนโลยีที่วิ่งเร็วนะคะ
อืมอืม
ในส่วนนี้เองเนี่ยก็คงจะต้องขอให้มีการพิจารณาในเรื่องการส่งเสริมทักษะให้กับทุกกลุ่มคน แต่ถ้าอันไหนที่เรียกว่า อาจจะมีความจำเป็นที่ต้องปรับผลิตภาพของของตัวเองจริงๆอาจจะต้องขอให้พิจารณากลุ่มเปราะบางเป็นพิเศษหรือให้ความช่วยเหลือเป็นพิเศษ
อืม
รวมถึงให้การช่วยเหลือในการทรานสิตหรือการเปลี่ยนผ่านไปยังอาชีพอื่นๆด้วยไม่ใช่ไปแล้วไปเลยอะค่ะ
อืมใช่เลยค่ะเห็นด้วยค่ะคราวนี้เมื่อกี้ตอนระหว่างที่ถามอาจารย์มันก็ปิ๊งขึ้นมาหนึ่งเพราะว่าตอนช่วงที่เราต้องใช้หมอพงหมอพร้อมอะไรจองอะไรต่างๆเนี่ยมันก็มีคน raise ประเด็นว่าเขาไม่ได้ ตามไม่ทันแค่เทคโนโลยี แต่เวลาเทคโนโลยีมันต้องมากับ เครื่องมือที่จะรองรับเทคโนโลยีนั้นด้วยเอายกตัวอย่างง่ายๆนั่นคือโทรศัพท์ ถ้าหลายคนที่เขามีโทรศัพท์ที่ไม่สามารถรองรับเทคโนโลยีได้เนี่ยแน่นอนเขาก็ตามไปไม่ทัน
ต้อง
แล้วสิ่งที่ทำไมเขาไม่สามารถที่จะเอาเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือเนี่ยให้ไปรองรับเทคโนโลยีใหม่ได้เพราะว่าในเรื่องของเศรษฐกิจของเขาเองนะคะการเงินของเขาเองที่มันไม่เอื้ออำนวยให้เขาสามารถที่จะอัป เกรดอัพโทรศัพท์อันนี้เคสตัวอย่างนะคะไปถึงตรงนั้นได้อาจารย์มีความคิดเห็นยังไงคะกับกับกับตรงนี้
ขอบพระคุณอาจารย์มากเลยค่ะ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยที่มัน insert เข้าไปในคำว่าไม่สามารถเข้าถึงได้
อืม
ไม่สามารถเข้าถึงได้เนี่ยเราอย่างเร็วๆนี้เราทำการสำรวจในกรุงเทพกับปัตตานีนะคะก็เห็นได้ชัดเลยว่าแม้แต่ในตัวเขตเมืองเองมันยังมีความ
ค่ะ
หลากหลายในเรื่องของการเข้าระบบเทคโนโลยีต่างๆ
ใช่
นี่ยังไม่นับกลุ่มชนที่ไม่มีอุปกรณ์ด้วยนะคะ
อืม
ซึ่ง มีอุปกรณ์แล้วก็ไม่ไม่ไม่แน่ว่าจะเอาไปใช้ในการใช้ประโยชน์
อืม ค่ะ
เพราะงั้นมันมีหลายเงื่อนงำหลายเงื่อนไขมากเลยแต่ถ้าเบื้องต้นเนี่ยถ้าเป็นภารกิจของภาครัฐเองก็คงต้องยอมรับว่าต้องให้สามารถ
อืม
เปิดประตูให้ทุกคนก้าวเข้าไปได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการมีระบบอินเทอร์เน็ต Wi-Fi หรือ
อืม
เปิดให้มี node นะคะหรือจุดที่สามารถที่จะกระจายความรู้ได้ในชุมชน
อืม
นะคะแล้วก็อีกอย่างที่อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการสามารถเข้าถึงเครื่องมือให้เป็นประโยชน์ keyword คือการใช้อย่างไรด้วยเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
อันนี้สำคัญมากค่ะ
อืมเมื่อกี้อาจารย์ raise ประเด็นที่ดีมากเลยแค่ง่ายๆอินเทอร์เน็ตเนาะถ้าเราสามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้ฟรีอย่างเงี้ยแค่นี้เองอะเพราะว่ามันโอเคแต่ณปัจจุบันเพราะว่า
อืม
ในกรุงเทพก็อาจจะเห็นบ้างเนาะแต่พอออกต่างจังหวัดนิดนึงก็เริ่มแล้ว <laughs> สัญญ
ใช่
ไม่ต้องไม่ต้องอินเทอร์เน็ตใช้ฟรีอะค่ะสัญญาณใช้ไม่ได้มันก็มีใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ แล้วสัดส่วนรายจ่ายของ
เออ
Wi-Fi เทียบกับรายได้ที่เขามีอ่ะ
อ่า
มันเยอะนะคะโดยเฉพาะกลุ่มที่อยู่ตัวไม่แต่ตัวเมืองในต่างจังหวัดเองหรือว่าแม้แต่ชนบทนี่ไม่ต้องพูดถึง
อืม อืมค่ะคราวนี้นิดหนึ่งค่ะอาจารย์อาจารย์ได้มีโอกาสศึกษาประเทศรอบๆข้างของเราบ้างไหมคะ
อืม ค่ะ
อย่างประเทศเวียดนามมาเลอินโดเนี่ยเขาเขาเขามีปัญหาพวกนี้หนักกว่าเราไหมคะหรือเขายังยังน้อยกว่าเรา
อืมปัญหาในการเข้าถึงใช่ไหมคะ
ในการเข้าถึงอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็ยังมีอยู่มากเลยค่ะจริงๆเห็นเร็วๆนี้เดี๋ยวทางมันจะมีอุปกรณ์ลักษณะของการเข้าถึง Wi-Fi หรือว่าอินเทอร์เน็ตแบบใหม่ที่กำลังเข้ามาขออนุญาตไม่ name ชื่อนะคะแต่ก็ก็อาจจะเชื่อได้ว่าภายใน
ค่ะค่ะ
สองสาม ปีข้างหน้าเพื่อนบ้านเราก็คงเข้าถึงได้เกือบครบทุกพื้นที่แล้วค่ะ
อืมโอเคค่ะเมื่อกี้เราพูดถึงในเรื่องของเอ๊ะผลกระทบของเนี่ยที่เป็นเศรษฐกิจดิจิทัลที่มีต่อต่อมนุษย์เราเองต่อคนเราเองในเรื่องของแรงงานคราวนี้เปิ้ลอยากจะพูดในเรื่องของ positive บ้างนิดนึงนะคะเอ่อว่าเออในเมื่อเรารู้แล้วล่ะว่าดิจิทัลมันต้องมาแน่ๆเนาะมันต้องไปแน่ๆเศรษฐกิจมันต้องพึ่งดูกับดิจิทัลคราวนี้ในแง่ของคนเราเองเนี่ยค่ะเอายกตัวอย่างในเรื่องของแรงงานอาจารย์คิดว่ามันจะมีส่วนไหนไหมที่เราควรที่จะพัฒนาเพื่อให้เราสามารถที่จะไป support กับเศรษฐกิจดิจิทัลหรือการทำงานที่เป็นดิจิทัลมันมีศาสตร์ไหนหรือว่าวิวิชาการไหนบ้างที่ตอนนี้มันประเทศไทยจริงๆต้องการหรือว่าอยากที่จะให้คนเน้นไปศึกษาทางด้านนั้นนะคะ
อืมอันหนึ่งที่ชัดเจนแน่ๆคือสายสังคมเนี่ยอาจถ้าสังคมอย่างเดียวนะคะ
ค่ะ
อาจจะเจอปัญหาในการหางานหรือทักษะต่างๆที่ไม่สามารถใช้ได้ในตลาดแรงงานจริงๆ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือความสามารถที่เป็นในเชิงบูรณาการร่วมกับความสามารถทางเทคโนโลยีด้วย
อืม
ในแล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยทักษะอีกอันที่สำคัญคือความสามารถในการทำ multitasking หรือการทำหลายๆอย่างหรือจัดสรรหลายๆอย่างในเวลาที่อันเดียวกันรวมถึงการบูรณาการความรู้ในเชิงหลายๆอย่างเข้ามาต่อไปคนเราต้องเป็นเป็ดที่เก่งนะคะก็สำคัญนะคะทุกคนก็ต้องกลายเป็นเป็ดนะคะเป็นเป็ดที่เรียกว่าเป็นเป็ดที่เก่ง
อืม ค่ะ อืม
นะคะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องอยู่ในสภาพที่ทางภาครัฐแล้วก็หน่วยงานต่างๆเห็นความสำคัญของความปลอดภัยในการใช้อุปกรณ์ต่างๆด้วยช่วงนี้เนี่ยประเด็นที่สำคัญและถูกพูดถึงบ่อยคือเรื่องของจริยธรรมในการใช้เครื่องมือดิจิทัลรวมถึงเครือข่ายดิจิทัลต่างๆให้ปลอดภัยและถูกต้องตามจริยธรรมค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ เช่น
เช่นว่าการนำเอา เอ ไอ ไปใช้ในเชิงที่ผิดจริยธรรม หรือเอาง่ายๆอย่างเช่นว่าธุรกิจต่างๆที่อาจจะเป็นสีเทาๆหน่อยอย่าง OnlyFans อย่างเงี้ยนะคะก็ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการใช้เครื่องมือทางดิจิทัลในการหารายได้นี้คำถามคือแล้วเราจะเอาจุดไหนเป็นจุดอ้างอิงคำว่าจริยธรรมเหมาะสมไม่เหมาะสม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะซึ่งซึ่ง
แล้วจะเอาจุดไหนดีคะอาจารย์ขา เพราะหลายครั้งเราก็ไม่รู้ว่า
นั่นสิคะ
เอ๊ะ ไอเนี่ยที่บางคนที่บอก เออจริยธรรม เออถูกต้องนะ ในแง่ของเขาเนาะแต่หลายครั้งที่เราบอกมันไม่น่าใช่
อืมค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะจริยธรรมในแต่ละพื้นที่ก็ต่างกันจริยธรรมก็เป็นพลวัตด้วยแตกต่างกันไปในช่วงเวลาเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นจุดที่เราคงจะต้องเรียกว่าติดตามดูแลนะคะ
อืม อืม
ให้มีความปลอดภัยแล้วก็เกิดประโยชน์จริงๆในการใช้ให้กับทุกๆคนค่ะ
อืม ค่ะ อันนี้เอาย้อนกลับมาเมื่อกี้อาจารย์พูดถึงใช่ เราต้องเป็นเป็ดเนาะ ดูทุกอย่างศาสตร์ต่างๆ แต่ว่าถ้าเกิดในเราพูดถึงเน้น เอ่อ เน้นไปนิดนึงอะนะคะ เอ่อ ว่า เอ๊ะ แล้วศาสตร์ไหนล่ะที่อย่างบางท่านที่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมบอกว่ากำลังจะมีลูกเข้ามหาลัยอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อ แน่นอนเราก็อยากที่จะให้ลูกเข้าแล้วจบแล้วก็ได้งานเนาะ แต่ว่าในอนาคตอีก สี่ห้า ปีโอ้มันดีลกับดิจิตอลมากๆเลย แล้วศาสตร์ไหนที่ว่ามันน่าที่จะรองรับดิจิทัลได้ได้ดีทีเดียวโดยที่ไม่ต้องห่วงว่าจะตกงานค่ะ คอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์สาย สเต็ม ค่ะ
อ่า สาย สเต็ม เช่น บางทีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมอาจจะงงนิด
อ่า
สเต็ม คืออะไรคะอาจารย์
ค่ะ เป็น Science Technology นะคะก็คือในมุมของการใช้เทคโนโลยีแล้วก็เครื่องมือต่างๆในประกอบการประกอบการทำงาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันก็ถ้ามาสายเทคโนโลยีเฉยๆแต่ไม่มีคอนเทนต์หรือไม่มีตัวตัวโครงที่จะไปเสริมเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นสรุปเลยค่ะเป็นทุกสายได้เลยแต่ขอให้มีความรู้ด้านเทคโนโลยีและให้สามารถที่จะปรับเปลี่ยนและสามารถเข้าใช้เทคโนโลยีได้
อืม อืม อืม
นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลถ้าเกิดว่ามองภาพในการสร้างงานเนี่ยจริงๆมันมีสองแบบ
ค่ะ
งานแบบที่หนึ่งก็คือไปตอบโจทย์ตลาดแรงงานที่เขามีอยู่แล้วหรือแบบที่สองคือสร้างงานเอาเองเลยอย่างพวกสตาร์ทอัพต่างๆอันนี้ก็เป็นภาพที่เราคงจะต้องมองคู่กันไปตั้งแต่ตอนเริ่มเรียนโดยเฉพาะระดับการเรียนระดับสูงด้วยค่ะ
อืม อ่า โอเคค่ะ คราวนี้เอามาที่ใกล้ๆตัวเลย เพราะเราอยู่ที่มหาลัยกัน อาจารย์คิดว่าอนาคตเนี่ยนะคะ หุ่นยนต์เนี่ย ดิจิทัลเนี่ยมันจะมาแทนอาจารย์ไหมคะ เพราะว่าณปัจจุบันจริงๆเนี่ยเด็กก็บอกอาจารย์อากูก็ตอบนี่ได้แล้วเนาะ เดี๋ยวมี Chat จี พี ที ตอบเข้าไป ถามคำถามไปปุ๊บมันตอบมาตอบได้ดีกว่าอาจารย์อีก ไม่เห็นต้องเรียนเลย อาจารย์คิดว่าจริงๆอนาคตนี่ อาจารย์อย่างพวกเราเรานี้จะเป็นยังไงคะ บางทีมันก็เป็นห่วงเหมือนกัน <laughs> กลัวจะเราเราจะไม่เก่งเท่าอากูอะไรอย่างเงี้ย <laughs> หรือว่า Chat จี พี ที อะนะคะ
เอาตาม forecast เลยนะคะคือสัดส่วนของจำนวนอาจารย์จะลดลงค่ะ
อ่า
แต่แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าอาจารย์จะอดตายนะคะ
อืม ค่ะ
หมายความว่าจะมีการเลื่อนไหลของทักษะหรือว่ากลุ่มคนที่เป็นอาจารย์เนี่ยจะมีความสามารถหลากหลายเนาะเราก็สามารถที่จะไปทำงานอื่นๆคู่กับการเป็นอาจารย์ได้ด้วย
อืม เช่น
เช่นว่าเป็นที่ปรึกษา
อ่า
หรือเป็นในเชิงของการทำสายวิจัยหรือแม้แต่สมมติเป็นอาจารย์ทางวิศวะก็สามารถที่จะไปทำงานในภาคเอกชนในขณะเดียวกันอีกขาหนึ่งก็มาเป็นอาจารย์ด้วยซึ่งมันก็คือมีความเชื่อมโยงกับภาคอุตสาหกรรมอะไรพวกนี้มากขึ้นค่ะ
อืม ค่ะ อาจารย์พูดอย่างนี้ก็ทำให้ ท่านที่เป็นอาจารย์เป็นคุณครูค่อยโล่งอกนิดหนึ่งอย่างน้อยๆใช่เปิ้ลพอเห็นภาพถึงแม้เราจะสอนไม่ได้เออหุ่นยนต์มันจะสอนให้แทนแต่แน่นอนในการเรื่องการปรึกษาใช่ไหมคะเออหุ่นยนต์คงยังให้ปรึกษาได้บ้างแต่ของเราน่าจะดีกว่าอยู่แล้วนะคะใช่ไหมคะหรือเออแม้กระทั่งวิจัยใช่วิจัยยังไงไงเปิ้ลก็ว่าหุ่นยนต์ก็ไม่สามารถมาทำแทนได้เพราะมันน่าจะ มีในเรื่องของความซับซ้อนวิธีการอะไรพอสมควรเปิ้ลก็ชอบทำวิจัยนะคะเพราะฉะนั้นเปิ้ลก็โอเคค่ะอาจารย์พูด อย่างน้อยๆเราก็ต้องมีงานทำนะสอนไม่ได้วิจัยก็แทนก็แล้วกัน
ใช่ค่ะแต่มีอันนึงที่อยากจะพูดเหมือนกันว่าอย่ากลัวนะคะมันคือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นตลอดเวลาอยู่แล้วเอาง่ายๆเช่นพิมพ์ดีด
เออ อืม อืม
อ่าเมื่อตอนพิมพ์ดีดเข้ามาใหม่ๆเนี่ย
เออใช่ใช่
โอ้โหทางฝั่งเลขาที่เรียน short note มาเนี่ย
อืม
อาจจะเรียกว่าไม่เห็นด้วยแล้วกันนะคะมากมายนะคะแต่ว่าสุดท้ายยังไงก็ต้องมีการปรับเปลี่ยน
อืม
จากการใช้มือจดมาเป็นพิมพ์ดีดแล้วเหมือนกันจากพิมพ์ดีดมาเป็นคอมพิวเตอร์มันเกิดขึ้นอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าสิ่งสำคัญคือ
อืม
resilience หรือความสามารถในการปรับตัวของเราการยอมรับความเปลี่ยนแปลงแล้วการพัฒนาไปได้เรื่อยๆเนี่ยนี่คือข้อหลักสำคัญของการเป็นมนุษย์นะคะเพราะงั้นขอให้กำลังใจทุกคนนะคะมันอาจจะมีข้อจำกัดอะไรหลายๆอย่าง
อืม อืม
แต่จริงๆแล้วอะสุดท้ายแล้วเนี่ยนี่คือการเป็นบททดสอบอย่างหนึ่งของของการพัฒนาตัวเองแล้วก็การที่สร้างกลับไปให้กับสังคมเหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะมันทำให้เปิ้ลนึกถึงอ่อมเปิ้ลจำชื่อหนังไม่ได้ แต่หนังนั้นมันคือหนังแบบอนาคตที่แบบเวลาเราเดินไปตามเมืองเนี่ยก็จะเจอหุ่นยนต์เดินด้วยที่บ้านหลายๆคนก็แทนที่โทษทีนะคะเราจะจ้างคนที่จะมาช่วยดูแลเราก็จะมีหุ่นยนต์มาดูแทนเปิ้ลเลยไม่แน่ใจว่าเราจะถึงจุดจุดนั้นเนี่ย
อืม อืม
เร็วแค่ไหนแต่ดูเหมือนว่ามันจะมาเร็วๆนี้หรือเปล่า
มาเร็วๆนี้แน่นอน
นะคะที่ในบ้านเราเนี่ยโอ้โหต่อไปเนี่ยคนที่จะมาช่วยเราทำความสะอาดบ้านต้องเป็นหุ่นยนต์แน่เลย <laughs> นะคะหรือแม้กระทั่งเวลาไปโรงพยาบาลเนี่ยเจอหุ่นยนต์แทนที่จะเจอคุณหมอแทนตอนนี้จริงๆเวลาเราไปสนามบินเราจะเห็นนะคะตอนนี้เราก็เริ่มจะเจอหุ่นยนต์แล้วใช่ไหมคะในการที่จะทำความสะอาดอะไรต่างๆมัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จริงๆมันมาเร็วเกิน
มาเร็วใช่
เกินคาดนะ ตอนแรกมันนึกว่าเฮ้ยสงสัยชั่วชีวิตของฉันเนี่ยคงอาจจะยังไม่ได้เห็นสักเท่าไหร่ <laughs> แต่ตอนนี้มันเริ่มมากันละนะคะ
เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงภายในห้าปีข้างหน้าอย่างชัดเจนแน่ๆค่ะ
ห้าปีเลยเหรอคะอาจารย์
ห้าปีแน่นอนค่ะอาจารย์
โอ้โหอย่างนี้เปิ้ลปรับตัวไม่รู้จะทันหรือเปล่า <laughs> แต่ก็ต้องแต่ก็ต้องปรับอะนะคะแต่จริงๆการการมี
<laughs> ค่ะ
ที่ไม่ทราบอาจารย์เห็นด้วยหรือเปล่าว่าการที่มีดิจิทัลอย่างเงี้ยจริงๆมันก็ มันก็ challenge นะมันก็ทำให้เราแบบท้าทายต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆแล้วถ้าเรามองว่ามันเกิดประโยชน์มากกว่าโทษเพราะว่ามันมันสามารถที่จะมาช่วยในเรื่องของความเป็นอยู่ชีวิตประจำวันของเราให้มันดีขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นใช่หรือเปล่าคะอาจารย์คะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ ถูกต้องเลย
อืม
เอ่อจริงๆ ถ้าเป็นกลุ่มคนที่ยังพอมีโอกาสทางสังคมมากๆ อย่างเช่นการศึกษาสูงหน่อยอย่างเงี้ยนะคะ ยังไม่ค่อยเป็นห่วงค่ะ ถ้าเป็นห่วงตอนนี้น่าจะเป็นคนที่อาจจะปรับตัวช้าหรือยังมองไม่เห็นความสำคัญ
อืม
เพราะว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงอายุ เพราะว่าเขายังมีเอ่อเวลาที่อีกยาวเลยหลังจากอายุ หกสิบ อย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ตอนนั้นเองเนี่ยสมมุติ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ เขาจะอยู่ยังไง มันจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเร็วมาก
อืม
บางทีเขาจะรู้สึกแบบเหงาโดดเดี่ยวโดย โดยธรรมชาติพวกนี้คือเป็นกลุ่มที่เราอาจจะต้องมองภาพทั้งสังคมและช่วยกันดูแลซึ่งกันและกันค่ะ
ค่ะแหมก็น่าเสียดายมากเลยค่ะวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงนะคะที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกับเรานะคะแล้วก็อย่างที่อาจารย์ว่าภายในห้าปีเนาะเราก็คงจะได้เห็นอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงตื่นเต้นไปมากกว่านี้นะคะเกี่ยวกับในเรื่องของดิจิทัลพวกเราทั้งสองคนก็คงต้องขอลาท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะคะและพบกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ